ปากร้ายหัวใจรักตอนที่ห้า เมื่อเดินมาถึงจารุมนก็นั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามรัฐทันที ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงย้อหยัน ชนิดที่หากเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เมื่อได้ยินถ้อยคำและน้ำเสียงจากปากบางๆของเธอเช่นนี้ อาจจะโกรธเคือง และไม่อยากคิดเจอหน้ากันเป็นครั้งที่สองเลยก็เป็นได้ นี่แหละน่าคิดอยากจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร สุดท้ายก็ต้องมานั่งทำหน้าสังกะตายแบบนี้ เมื่อได้พูดจาเชื่อเฉือน และยิ่งได้เห็นหน้าของรัฐที่มองมาอย่างคาดไม่ถึง ว่าจะได้เจอเธอในเวลานี้ทำให้เธอรู้สึกสะใจมาก คงคิดละสิ ว่าความลับของนายเรื่องคิดจีบดอกฟ้าจะไม่มีคนรู้คนเห็น เสียใจที่อย่าในรัฐ เพราะว่าฉันเห็นแล้ว และจะประจานนายให้ได้อายเลยคอยดู สาวน้อยคิดพลางมองสังเกตท่าทางของชายหนุ่ม คุณมาทำอะไรที่นี่คุณหนูจ๊ะจ๋า รัฐงงเป็นไก่ตาแตก ไม่คิดว่าจะเจอคู่อริที่นี่ได้ ซ้ำอีกฝ่ายยังมาปรากฏตัวด้วยมาดนางพญาทีเดียว คุณเธอนั่งไขว่ห้างหลังตรงหน้าเชิด ยกมือขึ้นกอดอกและมองเขาด้วยหางตา แถมยังส่งถ้อยคำประชดประชันมาซะอีก คิดไม่ถึงละสิว่าจะมีคนมารู้ความลับของนาย จารุมนนั้นพูดด้วยท่าทีเหมือนตัวเองเป็นคนที่กุมความลับอันใหญ่หลวงของเขาเอาไว้ ดวงตาของเธอนั้นฉายแววเหมือนดีใจมากที่ได้เห็นอาการเหวอและอึ้ง หลุดจากมาดกวนอันเป็นมาดปกติของเขา ความลับอะไรไม่ทราบ รัฐเอ่ยย้อน ก็ความลับที่นายบังอาจคิดจะจีบหลานสาวเจ้าของบริษัทชโยดมกุลนะสิ อ๋อ คราวนี้ชายหนุ่มถึงบางอ้อแล้ว ที่แท้ยายคุณหนูจอมวางมาดนี่ คิดว่าเขาจะจีบรมชลีนี่เอง เจ้าหล่อนคงจะคิดนะ ว่านี่คือความลับที่เขาปกปิดเอาไว้ คุณเธอจึงได้วางมาดเหมือนเป็นผู้กุมความลับสำคัญของเขาอยู่ พอคิดแบบนั้น เขาก็แทบจะหลุดหัวเราะออกมา พอคิดอย่างนั้น เขาก็แทบจะหลุดหัวเราะออกมา แม่คุณเอ้ย ช่างคิดช่างเดา ช่างจับแพะมาชนแกะจริงๆ รัฐเกือบจะหัวเราะออกมาแล้ว แต่ชายหนุ่มเก็บกลั้นอารมณ์ของตนเอาไว้ได้ซะก่อน เพราะตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่า จะยอมเล่นตามบทที่จารุมนคิด และวาดภาพให้เป็นเช่นนั้น เขาจะดูซิว่า ถ้าเขารับสมอ้างแล้ว คุณหนูจอมวางท่าคนนี้ จะมีคำพูดอะไรมาประชดเขาอีก ทำไมล่ะครับ ถ้าผมคิดจะจีบเธอคนนั้นจริงๆ แล้วคุณหนูจ๊ะจ๋ามาเกี่ยวอะไรด้วย รัฐถามพร้อมรอยยิ้มและรอยยิ้มนี้เองที่ทำให้จารุมนเริ่มหน้างอ คล้ายๆกับว่าเธอรู้สึกไม่ไว้วางใจรอยยิ้มของเขา แต่ดูเหมือนจารุมนจะไม่ยอมเสียเชิง เธอพยายามเชิดหน้าเพื่อเรียกความมั่นใจตัวเอง ก็ไม่ทำไม แค่นึกเวทนาใครบางคนที่คิดอยากจะตกถังข้าวสาร แต่สงสัยจะไม่ใช่งานง่ายๆ เลยต้องมานั่งทำหน้าเศร้าอยู่นี่ จับมือก็แล้ว จ้องตาก็แล้ว สุดท้ายผู้หญิงก็ยังเดินหนี เฮ้ย น่าสงสารจริงๆ ท้ายประโยคหญิงสาวส่งเสียงสูง และยังทำหน้าเยาะใส่เขาอีกด้วย ฝ่ายรัฐเมื่อเห็นรอยยิ้มเช่นนั้นจากดวงหน้าสดสวยของจารุมน เขานึกหมั่นเคี้ยวอยู่ในใจ นี่ถ้าไม่กลัวเธอร้องโวยวายขึ้นมาแล้วก็ เขาจะเอามือไปขยำแก้มชมพูระเรื่อของเธอให้สะใจทีเดียว โทษฐานที่ทำหน้ายิ้มเย้ยได้น่าหมั่นไส้มาก แต่ก็เป็นได้แค่ความคิด ขืนไปทำแบบนั้นเข้า มีหวังโดนรวบตัวแล้วโยนออกจากงานแน่ๆ ก็แม่คุณวางมาดซะนางพญาขนาดนี้ พนักงานโรงแรมคงพร้อมจะเข้ามาปกป้องทันทีแหละ หากว่าเธอร้องโวยวายขึ้นมา สุดท้ายเมื่อทำอย่างที่ใจนึกไม่ได้ เขาก็เลยโต้กลับไปบ้างเพื่อเป็นการเอาคืน คุณสงสารหรือว่าอิจฉาครับ รัฐถามพร้อมส่งรอยยิ้มให้กับเธอ และดูเหมือนจะไม่ต้องลงมือไปขยำแก้มของจารุมนแก้แค้นหรอก เพราะแค่พูดแค่นี้ หน้าใสๆนั้นก็เริ่มหงิกจากอารมณ์โกรธ ที่สำคัญเวลาเธอทำหน้าแบบนี้เขารู้สึกชอบใจอย่างบอกไม่ถูก อิจฉาเรื่องอะไร ทำไมฉันต้องไปอิจฉานายด้วยฮะ จารุมนตวัดเสียงสูง คล้ายจะไม่พอใจเต็มที่ เธอมองจ้องตาเขาเขม็งด้วยความโกรธ เห็นจะเป็นเพราะไม่ชอบหน้าตากวนๆของเขาเป็นแน่ จารุมนตวัดเสียงสูงด้วยอารมณ์ไม่พอใจเต็มที่ มองจ้องตาเขาเขม็งด้วยความโกรธ หน้าตากวนเนี่ยมาว่าเธออิจฉา ตั้งแต่เกิดมาเป็นจารุมน เธอไม่เคยอิจฉาผู้หญิงคนไหน มีแต่ผู้หญิงพวกนั้นต่างหากที่ต้องมาอิจฉาเธอ แต่นายคนนี้กลับกล่าวหาว่าเธอกำลังอิจฉารมชรี คู่รักของเขา อ้าว ก็ผมเห็นคุณพูดมาแบบนี้ ผมก็นึกว่าคุณอิจฉา ที่ผมไปจีบรมชลี แต่ผมไม่ได้จีบคุณนะสิคุณหนูจ้าจ๋า พอได้ฟังคำเฉลยของอีกฝ่ายเท่านั้นแหละ หน้าของจารุมนหงิกมากกว่าเดิมอีกสักสิบเท่าเห็นจะได้ อารมณ์ก็ดูเหมือนจะเดือดพล่านราวกับน้ำเดือด ที่อุณหภูมิร้อยองศา สาวน้อยอยากจะกระโดดเข้าไปบีบคอคนตรงหน้านี้ ให้ขาดใจตายคามือเลย ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มยียวนกวนประสาทของเขา จารุมนยิ่งอยากจะทำอย่างที่คิด แต่บ้าเอ้ย พูดมาได้ไงว่าฉันอิจฉารมชลี คนอย่างนายเนี่ยนะ ไม่มีวันหรอกที่ฉันคิดอยากจะให้มาจีบ ต่อให้เอาเงินมากองตรงหน้ายังไม่มีวันนั้นเลยอะ นายคนบ้าคิดมาได้ไงใครก็อยากให้นายมาจีบ จารุมนโกรธจนปากคอสั่นไปหมดเมื่อได้ฟังเสียงหัวเราะอย่างอารมณ์ดีของรัฐ จากที่คิดมาแก้แค้นเอาคืนกลายเป็นว่าเธอต้องมาถูกเขาตอกย้ำความแค้นเขาอีกเท่านั้นยังไม่พอรัฐยังมีคำพูดตามมาให้เธอโมโหแทบคลั่งอีกหลายคำ อย่าโกหกตัวเองเลยคุณหนู คุณน่ะแอบชอบผมก็บอกมาเถอะดูสิ ชอบผมขนาดแอบตามมาดูเลยเหรอ ว่าผมจะคบกับผู้หญิงคนไหนหรือเปล่า อีคนหลงตัวเองนี่รัฐไอ้คนบ้า จารุมนว่าเขาออกไปด้วยอารมณ์โกรธสุดขีดแต่ถึงอย่างนั้นเสียงที่ออกจากปากของเธอก็ไม่ได้ดังเกินไปกว่าได้ยินกันแค่สองคน และถึงแม้จะถกเถียงกันจนหน้าดำหน้าแดงหากแต่ภาพที่คนในล็อบบี้ได้เห็นก็ดูไม่เหมือนหนุ่มสาวกำลังทะเลาะกันเลยสักนิดเพราะต่างฝ่ายต่างยื่นหน้าเข้ามาใกล้กันจนราวกับว่ากำลังพร่ำพรอดคำรักกันอยู่ ทั้งที่ความจริงการที่ทำเช่นนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยอารมณ์โกรธและอารมณ์ยียวนกวนโมโหของแต่ละฝ่ายดังออกมาเกินระดับเสียงปกตินั่นเอง นอกจากนี้โต๊ะข้างๆก็ไม่มีแขกคนไหนมานั่ง ดังนั้นผู้คนที่มองอยู่ไกลๆ จึงคิดว่าสองหนุ่มสาวนี้เป็นเหมือนหนุ่มสาวคู่รักทั่วไป ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งโกรธรับรองผมยังไม่ตัดสินใจคบกับรมชลีหรอก เพราะถ้าผมทำอย่างนั้นแล้วก็คุณหนูคงจะต้องมานั่งร้องไห้เสียใจแน่ๆ ผมไม่ใช่คนใจร้ายแบบนั้นหรอก รัฐพูดพร้อมกับส่ายหน้าเบาๆทำสีหน้าท่าทางเหมือนสงสารเธอเหลือเกิน ใครบอกว่าฉันจะเสียใจร้องไห้อย่าหลงตัวเองมากไปหน่อยเลย ไม่เอาครับอย่าปากแข็ง ชายหนุ่มส่งเสียงจุ๊ปากก่อนจะพูด เรื่องความรักเนี่ยทำปากแข็งไม่ได้นะครับมันไม่มีประโยชน์เดี๋ยวจะมานอนร้องไห้เสียใจทีหลัง เพราะว่าผมไปรักคนอื่นเอานะ รัฐพูดพร้อมกับยื่นหน้าเข้ามาใกล้ดวงหน้าใสของจารุมนมากกว่าเดิมซะอีกเพื่อที่จะดูใบหน้าของเธอแดงก่ำเพราะความโกรธให้ชัดๆก็บอกแล้วว่าเขาชอบเห็นเวลาเธอโกรธจนหน้าแดงแบบนี้เป็นที่สุด โอ๊ยคนบ้าฉันไม่อยากจะพูดกับนายแล้ว จารุมนสุดทนกับคำพูดกวนโมโหของเขาจึงลุกขึ้นยืนทันที นั่นทำให้รัฐลุกขึ้นยืนบ้าง คราวนี้จะฟ้องใครดีครับพี่นกก็ไม่อยู่ซะด้วย รัฐเอ่ยล้อเลียน เมื่อเจอเขาล้อเลียนแบบนั้นจารุมนก็กำมือจนแน่นปากบางเม้มจนแทบจะเป็นเส้นตรงเพราะโมโหเขาอย่างที่สุดคนบ้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ เป็นผู้ชายแท้ๆแต่ปากยังกับกรรไกรช่างหาคำพูดมาประชดประชันเหน็บแนมที่สุด ไม่เคยเลยสักครั้งที่เขาจะยอมลงให้กับเธอที่เป็นผู้หญิง ซึ่งเขาสมควรที่จะต้องให้เกียรติทนุถนอม แต่นายรัฐตากล้องจอมกวนคนนี้ ไม่เคยแสดงความเป็นสุภาพบุรุษกับเธอเลยสักครั้ง มีแต่จะสรรหาถ้อยคำมาต่อว่าให้ได้อึ้งได้อายอยู่เรื่อย อย่าทำหน้าบึ้งแบบนั้นครับ หน้าตาสวยๆที่อุตส่าห์แต่งมาอวดหนุ่มๆ จะมองเอาได้ รัฐยังไม่ยอมหยุดยั่วโมโหเธอ ใครว่าฉันแต่งหน้ามาอวดผู้ชาย จารุมนโต้กลับทันที คนอย่างเธอเนี่ยเหรอต้องมาแต่งหน้าอวดหนุ่มๆ มีแต่หนุ่มๆพวกนั้นจะวิ่งเข้าหาโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรต่างหาก อ้าว ถ้าไม่ได้แต่งมาอวดหนุ่มๆ แล้วจะแต่งมาให้ใครดูครับ อืม หรือว่าจะแต่งมาให้ผมดู รัฐย้อนกลับมาแบบนี้ ทำให้จารุมนรู้ตัวว่าไม่น่าจะเอ่ยโต้แย้งเข้าไปด้วยถ้อยคำเมื่อครู่เลย เพราะเท่ากับว่าเป็นการเปิดทางให้อีกฝ่ายล้อเล่นกับอารมณ์โกรธของเธอมากขึ้นกว่าเดิม ไหน ดูซิ แต่งมาให้ผมดูเหรอ ชายหนุ่มกล่าวในขณะที่ยื่นใบหน้าไปสำรวจใบหน้าสวยของเธออย่างใกล้ชิดกว่าเดิม ทำให้จารุมนรีบก้าวถอยหลังและเบือนหน้าหนี ใบหน้าที่รกครึ้มไปด้วยหนวดเคราของเขา พร้อมกับที่เกิดสีแดงระเรื่อขึ้นที่พวงแก้มทั้งสองข้าง รัฐเองก็ตาไวพอที่จะเห็นอาการนั้น เขาจึงยังคงสนุกอยู่กับการยั่วโมโหเธอ อืม ถ้าแต่งมาอวดผม วันนี้ผมให้เจ็ดคะแนน เพราะไม่ได้แต่งจนหน้าเข้มเหมือนงิ้ว แต่ถ้าจะให้เต็มสิบแล้วก็ผมว่าไม่แต่งหน้าจะดีที่สุด อย่างคุณหนูจ๊ะจ๋าน่ะ ไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยน่ารักอยู่แล้วครับ อีกอย่างผมชอบเวลาคุณหน้าแดงเพราะความโกรธ มากกว่าหน้าแดงเพราะเครื่องสำอาง เพราะเวลาคุณโกรธจนหน้าแดงน่ะ ดูมีเสน่ห์แล้วก็น่ารักที่สุด พูดจบชายหนุ่มก็ผละไปทันที ทิ้งให้คนที่กำลังโกรธแทบเป็นแทบตาย เกิดอาการยืนตะลึงนิ่งอึ้งทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ เหมือนกับที่ใครๆเขาบอกว่าอึ้งกิมกี่นั่นแหละ จารุมนได้แต่ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่แม้แต่หันมามองคนที่เดินจากไปด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้สองหูสองตาของเธออื้ออึงและพร่าเลือนไปหมด สมองก็เหมือนจะประมวลผลไม่ได้ชั่วคราว ซึ่งถ้าสมองของเธอเปรียบได้กับคอมพิวเตอร์ เธอคงต้องกด restart กันใหม่เป็นแน่แท้ หน้าตาที่แดงเพราะความโกรธดูน่ารักมีเสน่ห์ที่สุด คำนี้นะ หลุดมาจากปากในตากล้องจอมโมโหนั่น เป็นไปได้ยังไง คนอย่างนิรัตเนี่ยนะจะมาชม ต้องเป็นแผนคิดทำให้เราเสียความเป็นตัวเองแน่ๆ นี่นั่นไม่มีทางชมหรอก ห้ามไปหลงคารมเขานะจ๊ะจ๋า ที่นิรัตพูดมาแบบนั้นอ่ะ ก็เพราะจะทำให้เราอึ้งแล้วก็เถียงไม่ออกมากกว่า เขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก สาวน้อยบอกกับตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน ใบหน้าของเธอถึงได้ร้อนเผาเหมือนกับเวลาที่กำลังรู้สึกเก้อเขินและกระดากอาย อาการร้อนเผานั้นทำให้เธอต้องยกมือขึ้นมาลูบแก้มของตัวเองทั้งสองข้าง ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะเกิดอาการนี้ได้จากคำพูดของคนที่เธอตั้งเขาเอาไว้ในฐานะศัตรูหมายเลขหนึ่ง นีรัตคนบ้าบ้าที่สุด จารุมนพึมพำกับตัวเองเบาๆ เมื่อนึกถึงใบหน้าที่มีเครารกครึ้ม และดวงตาสีน้ำตาลยาวรีของเขา ตาของรัฐเวลาที่เขายิ้ม ล้อเลียน หรือว่าทำหน้าทำตายั่วโมโห ทำไมถึงได้มีแววระยิบระยับ เหมือนดวงดาวอยู่ในนั้นก็ไม่รู้ ซ้ำร้ายดวงตาคู่นั้นยังติดอยู่ในความคิดของเธออย่างเหนียวแน่น ราวกับมีใครเอากาวมาแปะเอาไว้เลยทีเดียว โอ๊ย บ้าไปแล้วจ๊ะจ๋า เธอกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย โกรธสิ เธอต้องโกรธ แล้วก็หาทางเอาคืนในนั้นให้ได้ด้วย สาวน้อยร้องบอกกับตัวเองในใจ รีบเรียกทิฐิของตัวเองกลับมาอีกครั้ง ใช่ ฉันต้องหาทางแก้แค้นเอาคืนในนั้นให้ได้ ว่าแล้วจารุมนก็เกิดแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆสองสามครั้ง เพื่อเรียกความเป็นตัวตนของตัวเองกลับมา เธอคือคุณหนูจ๊ะจ๋า ไม่มีใครมาทำให้เธอต้องเดือดเนื้อร้อนใจได้ ทุกคนมีแต่ยินยอมพร้อมใจที่จะทำทุกอย่างให้เธอพอใจ ถ้าหากมีใครสักคนมาทำให้โกรธหรือว่าเสียหน้า จะต้องโดนเอาคืนเป็นเท่าตัว และในรัฐก็เป็นหนึ่งในคนจำนวนน้อยนิดพวกนี้ ที่บังอาจมาทำให้เธอเสียหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้นเธอต้องเอาคืนในนั่นหลายๆเท่าเลยนะจ๊ะจ๋า จารุมนบอกกับตัวเอง ก่อนจะตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในบริเวณงานเลี้ยง ฝ่ายคนที่ก่อกวนอารมณ์โมโหของจารุมนได้สำเร็จ ก็ยิ้มแย้มออกมาด้วยความรู้สึกพึงพอใจยังบอกไม่ถูก ไม่รู้เป็นอะไร ทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าของคุณหนูจอมวางมาดคนนั้น แดงก่ำเพราะความโกรธ มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นไปซะทุกที เอ หรือว่าเรานี่ใกล้ๆจะบ้าเหมือนที่เจ๊วีวีบอก ไม่ใช่มั้ง ที่เราพอใจเป็นเพราะได้สั่งสอนคุณหนูจอมวางท่าคนนั้นต่างหาก คุณหนูที่ชอบทำตัวเหมือนผู้ชายทุกคนต้องมาสยบอยู่แทบเท้า แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่ขอโทษ ต้องไม่ใช่คนอย่างในรัฐคนนี้แน่ๆ ชายหนุ่มบอกตัวเองในขณะที่ก้าวขายาวๆ มายังจุดนัดพบรมชลีแจ้งเอาไว้ให้เขาได้รู้เมื่อครู่ ความจริงเมื่อครู่นี้ที่รมชลีจับมือเขา ก็เป็นเพราะว่าเธอกำลังอ้อนวอนให้เขายอมอยู่พบย่าให้ได้ เพราะเขาตั้งใจจะกลับแล้วหลังจากที่เดินไปและได้เห็นปู่เข้างานไปเมื่อครู่ เพราะไม่อยากทำให้ปู่ต้องมาอารมณ์เสีย เมื่อได้เจอหน้าหลานอกตัญญูแบบเขา ก็เลยคิดว่าหลบไปสักก่อนจะดีกว่า แล้วค่อยโทรมาขอโทษย่าทีหลัง แต่น้องสาวจอมจัดการก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น ชลีอ้อนวอนสารพัดแถมยังใช้ไม้ตาย ส่งสายตาออดอ้อนเหมือนเมื่อตอนเป็นเด็กไม่มีผิด แล้วทุกทีที่น้องมองด้วยแววตาแบบนั้นพร้อมกับบีบมือเขาแน่นๆ คนเป็นพี่อย่างเขาก็ต้องแพ้น้อง ยอมทำตามที่อีกฝ่ายร้องขอทุกที ครั้งนี้ก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือ ไม่คิดว่าคุณหนูจ๊ะจ๋าจะมาเห็นฉากที่ว่าเขาพอดี ยิ่งกว่านั้นแม่คุณยังมาปะติดปะต่อเรื่องเอาเอง จนกลายเป็นว่าเขาคิดจะจีบรมชลี ซึ่งเป็นทายาทตระกูลเศรษฐีไปซะได้ และยังมานั่งทำหน้าตาเยาะเย้ยหมั่นไส้เขาซะอีก ที่รมชลีเดินหนีไป แม่คุณเอ้ย ช่างคิดไปได้ แล้วเวลาที่คุณเธอทำหน้าเยาะเย้ยเขา มันก็หน้าหมั่นไส้หน้าหยิกเหลือเกิน อาการทำปากเบ้แล้วมองเขาด้วยหางตาแบบนั้น มันหน้าหยิกแก้มไม่หายหมั่นเขี้ยวจริงๆ รัฐคิดถึงจารุมนด้วยอารมณ์ที่ตัวเองไม่ได้ฉุกใจคิดเลยสักนิดว่า นับวันเขาเอาแต่คิดถึงอีกฝ่ายในมุมมองที่ต่างไปจากครั้งแรกที่ได้เจอกันมากขึ้นทุกที ชายหนุ่มดุ่มเดินไปยังห้องที่ย่านัดพบเขาไว้ ในขณะที่มีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้า เพราะตอนนี้อารมณ์ดีขึ้นมาก เห็นจะเป็นเพราะได้ถกเถียงกับคุณหนูจอมวางท่าคนนั้นเป็นแน่ รัฐไม่ได้รู้เลยสักนิดก่อนที่เขาจะเดินมาถึงตรงนี้ เมื่อครู่ย่าก็เพิ่งจะเดินมาดูเขากับจารุมน แถมมุมมองที่ท่านแอบดูอยู่ตรงนี้ทำให้ผู้สูงวัยเข้าใจผิด คิดไปว่าสองหนุ่มสาวเป็นคนพิเศษของกันและกัน เพราะมีท่าทีสนิทสนมและใกล้ชิดกันถึงขนาดนั้น และสิ่งที่รัฐไม่ได้รู้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้ในสมองของคนเป็นย่ากำลังคิดวางแผน อยากให้หลานมีแฟนเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาสักที คุณชนิดาติดตามข่าวคราวของหลานชายทุกเรื่อง ทั้งเรื่องที่หลานชายเต็มใจจะเล่าให้ฟังด้วยตัวเอง และเรื่องที่หลานชายเก็บเอาไว้ไม่ยอมเล่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีสาวๆนางแบบมาทอดสะพานให้อยู่บ่อยครั้งนั่นเอง นางรู้ว่าหลานชายที่เป็นตากล้องฝีมือดีนั้น ชื่อดังไม่เบาในหมู่นางแบบเหล่านั้น แต่ละคนหมายมั่นจะควงกับรัฐทั้งนั้น แต่ยังไม่เห็นว่าหลานชายตัวดีจะยอมลงเอยกับใครสักคน เห็นเอาแต่แบกกล้องเดินป่าเป็นว่าเล่น แต่ถึงอย่างนั้นก็พอจะรู้บ้างว่ามีบางรายที่หลานชายสนิทสนมด้วย แต่ยังไม่ยอมควงเป็นจริงเป็นจังในฐานะแฟนหรือพามาแนะนำให้รู้จักเลยสักคน ถึงจะรู้ว่าหลานชายเป็นคนชอบคิดอะไรด้วยตัวเองและไม่ชอบการบังคับ แต่เรื่องของผู้หญิงแล้วล่ะก็ คนเป็นย่าก็อยากมีส่วนช่วยหลานเลือกผู้หญิงดีๆน่ารักน่ารักสักคนมาเป็นแฟนเพื่อพัฒนาเป็นคู่ครองกันในอนาคต และจากภาพที่ได้เห็นในวันนี้ ก็ทำให้ต้องกลับไปสอบถามข้อมูลของสาวน้อยน่ารักที่ชื่อจารุมนคนนี้ จากรมชลี หลานสาวคนเก่งอีกรอบ คุณชนิดาคิดวางแผนในใจขณะรีบเดินกลับมารอหลานชายที่ห้องนัดพบ ก่อนหน้าที่หลานชายจะเดินตามมาไม่กี่นาทีให้หลัง อ้าวจ๊ะจ๋า ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะลูกค้าของแม่ คุณนายจิตรีเอ่ยทักเมื่อเห็นบุตรสาวทำหน้าหงิกเดินกลับเข้ามาในงาน ก่อนจะนั่งลงข้างๆเธอ คนเป็นแม่นั้นมองปราดเดียวก็รู้ว่าลูกสาวนั้นอยู่ในอารมณ์ไหน เพียงแต่ไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุเท่านั้นเอง จ๊ะจ๋าอารมณ์เสียนิดหน่อยอะค่ะแม่ จารุมนตอบคำถามมารดา ก่อนจะยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นมาดื่ม ดับอารมณ์โกรธของตัวเอง ที่โดนตากล้องยั่วโมโหเข้าให้อีกจนได้ ทั้งที่เธอน่าจะเป็นฝ่ายทำให้เขาโกรธ แล้วก็เสียหน้ามากกว่า อุ๊ย ไม่เอาค่ะลูก ทำหน้าหงิกๆแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนักข่าวแอบมากดชัตเตอร์ เอาภาพไปลงข่าวซุบซิบในหนังสือนะคะ ยิ้มค่ะลูก ยิ้ม จิตรีพยายามช่วยลูกสาวมีอารมณ์ดีขึ้น ด้วยการยกเรื่องข่าวมาอ้าง และนั่นทำให้คนเป็นลูกเริ่มปรับอารมณ์ของตน นั่นแหละค่ะดีมากคุณลูกของแม่ สาวใหญ่เอ่ยชมเมื่อเห็นว่าใบหน้าของลูกมีรอยยิ้มสดสวยประดับอยู่แล้วในตอนนี้ ฝ่ายคนเป็นลูกนั้นต้องฝืนยิ้มแทบแย่ เพราะใจจริงกำลังนึกอยากจะฆ่าใครบางคนให้ตายคามือมากกว่า แต่ก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะในงานเต็มไปด้วยนักข่าว ที่มาติดตามทำข่าวงานเลี้ยงหรูหราไฮโซในครั้งนี้ ยังไงก็ตาม เธอยังไม่อยากให้ภาพหน้าหงิกงอ เพราะอารมณ์โกรธของตัวเองไปปรากฏอยู่ตามหน้าสื่อโดยเด็ดขาด ขืนปล่อยให้เป็นอย่างนั้น ภาพลักษณ์นางแบบหน้าใหม่ก็เสียกันพอดี จารุมนบอกกับตัวเองก่อนจะพยายามท่องเลขในใจเพื่อดับอารมณ์โกรธ